ติดตามมันต่อเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับซึ่งทางฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มั่นใจครับว่า 5 นิคมอุตสาหกรรมหลักของบ้านเราที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงว่าจะมีน้ำท่วมหรือไม่เนี่ยนะครับก็ยืนยันครับว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอนเนื่องจากได้มีการทำคันกั้นน้ำในระดับที่สูงกว่าปีที่แล้วขณะที่นิคมอุตสาหกรรมที่ยังสร้างคันกั้นน้ำไม่แล้วเสร็จก็คือนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครล่าสุดทางด้านกนอ.นะครับก็ได้มีการซื้อเขื่อนกั้นน้ำเคลื่อนที่เร็วด้วยงบประมาณถึง140ล้านบาทแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้แน่นอนครับ นายประเสริฐบุญชัยสุขนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกภายหลังการเดินทางลงพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อตรวจความพร้อมของการเตรียมการป้องกันน้ำท่วม พร้อมกับนายวีรพงษ์ชัยเพิ่มนะครับผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและคณะผู้บริหารโดยบอกว่าทั้ง 5 นิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปทุมธานีน้ำจะไม่ท่วมแน่นอนเนื่องจากระดับแนวคันกั้นน้ำสูงกว่าปีที่แล้วโดยได้ประสานความร่วมมือกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในการเตรียมความพร้อมรับมือเหตุการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครนะครับที่เป็นห่วงมากที่สุดเนื่องจากสร้างแนวคันกั้นน้ำเพื่อป้องกันอุทกภัยของนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าวเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จครับโดยมีความคืบหน้าเพียงแค่ 30% เท่านั้นเองขณะเดียวกันก็สั่งการให้กนอ.เฝ้าระวังเป็นพิเศษแล้วก็ได้เตรียมพร้อมในเรื่องของมาตรการรองรับเพื่อสร้างความมั่นใจแก่นักลงทุน ซึ่งกนอ.นะครับก็ได้เตรียมพร้อมครับเพื่อที่จะติดตั้งเขื่อนเคลื่อนที่เร็วระยะทาง 6 กิโลเมตรความสูง 2 เมตร 40 เซนทันทีหากเกิดเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉินจึงมั่นใจนะครับว่าจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเขื่อนเคลื่อนที่เร็วกนอ.ได้ใช้งบประมาณไปถึงกว่า140 ล้านบาทนะครับเพื่อซื้อเขื่อนขนาดความยาว 20 กิโลเมตร
มาดูสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นจริงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้รายงานให้ทราบนะครับว่าสถานการณ์น้ำในขณะนี้ ไม่สามารถไม่น่าจะวิตกกังวลมากนักแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ประมาทนะครับเรามาดูว่าพื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมเมื่อปี 54 เนี่ย ที่นี่มีประมาณ 6 นิคม 5 นิคมได้ก่อสร้างเขื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีที่สหรัตนนครเนี่ย ก่อสร้างเขื่อนได้ประมาณสัก 30-40% แต่ว่าเขื่อนที่ก่อสร้างก็คือเป็นเขื่อนดินก่อนนะครับก็สูงระดับที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความยาว 6 กิโลเมตรนะครับวันนี้เราก็เลยมาดูให้เห็นสภาพที่เป็นจริงแล้วในขณะเดียวกันก็ผู้ว่าการนิคมเนี่ยก็ได้นำเขื่อนติดตั้งแบบเคลื่อนที่เร็วนะครับด้านหลังของเราเป็นเขื่อนที่เราได้ซื้อนะครับเพื่อที่จะมาป้องกัน ภัยจากอุทกภัยเนี่ยนะครับ
คือวันนี้เนี่ยด้วยกลไกการบริหารจัดการน้ำที่เป็นเอกภาพนะครับของกบอเนี่ยนะที่รัฐบาลได้วางระบบไว้ว่าเป็นระบบ Single Command นะครับก็ทำให้การจัดการมีทิศทางแล้วก็มีประสิทธิภาพ ในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมเองเนี่ยเป็นภารกิจ ป้องน้ำฮะคือด่านสุดท้ายเนี่ย ถ้ามีน้ำที่เล็ดลอดเข้ามาจากการที่บริหารจัดการน้ำเนี่ยนะเราก็มีความพร้อมมีความแข็งแรงของ เขื่อนด่านเขื่อนที่จะป้องกันนะฮะอุปกรณ์สูบเสิร์ฟก็มีความพร้อม รวมทั้งแผนบริหารจัดการที่จะสร้างความเข้าใจกันเนี่ยแล้วก็เชื่อมั่นกันเนี่ยก็มีความพร้อม เพราะนั้นก็เรียนว่ามั่นใจแต่ก็ไม่ได้ประมาทนะครับ
ส่วนภาคเอกชนที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครนะครับอย่างคุณประภาสหมู่เย็นเป็นผู้จัดการทั่วไปนะครับบริษัทไทยมารุจุนซึ่งเป็นอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ก็บอกว่าจากการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้มั่นใจครับว่าจะไม่ได้รับผลกระทบเหมือนกับปี 2554 ดังนั้นทางโรงงานจึงไม่ได้มีการเตรียมแผนการใดเป็นพิเศษแล้วก็มั่นใจว่าการสร้างเขื่อนดินของนิคมอุตสาหกรรมจะสามารถรับมือกับสถานการณ์น้ำได้
เพราะหลังจากนี้ก็ประเมินสถานการณ์กันแล้วเรื่องของการป้องกันน้ำอะไร มันก็ ต้องเตรียมห้องปีนี้ประธานผมเขาค่อนข้างจะ มั่นใจแล้วก็ ค่อนข้างจะ เตรียมการไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไร